สวัสดีครับผมบ่าววิเชียรเมืองราศีมาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับ มื้อนี้มาเบิ่ง งัวนายหอยโยของวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ได้มาอีกแล้วครับเจ็ดโต้ครับ เจ็ดโต้เลยครับ นี่ครับ เนี่ยมีแต่โต้งามๆสวยๆครับ อีแดงนี่ก็งามครับ เนี่ยอีแดงนี่ยางงามเลยครับ นี่ครับ แต่อีขาวนั่นเพิ่นบ่ขายเด้อครับนี่อีขาวนี่บ่ขายครับ เนี่ย เพิ่นบ่ขายครับเป็นงัวแคะครับ งัวแคะเพิ่นงัวคอก <laughs> นี่แหละงัวคอกของเพิ่นเพิ่นบ่ขายดอกโตขาวนี่ตัวอื่นขายหมดครับหกโต้อยู่นี่ขายหมดทุกโต้ครับ แต่โต้ขาวนี่บ่ขายครับอืม นี่เบิ่งเบิ่งทองนี่นะครับกินอย่างหลายเลยครับ อีขาวหน่อยนี่ นี่ นี่ครับ งัวหมานงัวหมาน เป็นงัวแคะครับเพิ่นได้เอาไว้ครับ นี่ครับ นี่นี่ครับทุกโต้ครับมีแต่โต้งามครับ มือนี้มานี่ มาพอฝนตกอีกรอบนึงครับ นี่แหละครับของในหอยโยคือเก่าครับเนี่ยมันกำลังกินหญ้าครับผมเลยถ่ายเบิ่งจังสีครับเพื่อเอาหญ้าให้กินครับผึ่งลงจากรถมา นี่ครับ นี่ครับมีแต่โต้งามเลยครับหนาหนา นั่นอีนี่หนาแห้งนี่ นี่หนายังครับเลยครับนี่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  ยางหนาเลยนี่เพื่อนเธอนี่ นี่ครับ กำลังลงจากรถมาวันหนึ่งครับ ทุกโต้เลยครับนี่นี่ครับ นี่คู่นี่ครับ นี่กระแดงหนางามครับ นี่ครับ เหมือนเป็นโต้ขี้ไห่เลยครับที่เป็นโต้งามเลยครับ นี่ผมสิให้โต้จุดเด่นเลยครับจุดเด่นของเพิ่นเลยโต้นี้ครับงามเพียงครับ นี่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  เขาบังมันอยู่ครับ นี่ครับงามแห้งเพื่อเธอนี่ทั้งทั้งหนาทั้งนี่ครับ นี่หนางามครับนี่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 ถอยหลังออกมาแล้วครับ ทั้งหนาทั้งสวยทั้งงามครับนี่ครับนี่ครับของแท้ครับ นี่ครับ นี่ครับหนาใหญ่ครับแต่ยังไม่ทันได้อาบน้ำให้ครับฝนตกครับ นี่ฝนนอนมาในรถครับ ทั้งหนาทั้งใหญ่เลยครับนี่เบิ่งที่เราครับ นี่หนาแห้งเลยครับนี่เพื่อนเธอนี่ หนาจังครับเลยครับนี่ผมมีเบิ้งเลยนี่ครับนี่ ตัวนี้ราคาดีดีขึ้นอย่างแพงเลยครับนี่ นี่ครับของในหอยโยคือเก่าแล้วครับเดี๋ยวนี้ได้มาเจ็ดโต้ครับ นี่ครับ นี่ครับหัวกำลังลงจากคอครับ เนี่ยกำลังลงจากรถ นี่ครับ สวยๆงามๆครับ นี่ครับ นี่ครับแดดกำลังออกดีครับฝนตกพร้อมครับนี่ นี่แดดกำลังออกเลยครับฝนตกพร้อม นี่ครับผมจะให้เบิ่งอีกใกล้ๆเพิ่นกำลังกินหญ้าครับ กำลังกินหญ้าอยู่ครับห้องเบ้เบ้อยู่นี่ครับ กำลังลงจากรถครับ นี่ครับ ขายทุกโต๊ะครับอยู่นี่ขายหมดเลยครับขายทุกโต๊ะครับ หกโต๊ะครับขายหมดครับ นี่ครับ
ยาว
นี่ครับห้องเบ้เบ้อยู่นี่แหละครับ นี่
เขาเขา
นี่ครับ นี่สวยทุกตัวครับนี่ครับ บ่มีโต๊ะขี้หายครับงามหมดทุกโต๊ะครับอยู่นี่
แก้มแก้มแก้มเขาไปขายง่วย
นี่ครับ
แก้มเขาไปขายง่วยนี่ลูก
อืม
เขา
นี่ครับ
ข้าวคนหมา
ไอ้เบิ้งแบบจ้าๆเลยครับนี่ นี่ครับ
แก้มไม่ไปขายง่วยไอ้หอยหอย
นี่ครับ นี่ครับ ปูนอีแดงปูนงามเลยครับ อีแดงนี่ราคาแบบ สูงดิบด้วยล่ะงามครับ หนา งามทุกอย่างครับ อีแดงนี่ พูนครับ ตอนนี้ฝนตกครับ ฝนตกอยู่ครับ นี่ครับ คือเก่าเหรอครับ ของในหอยโย่ครับของของในหอยโย่ครับ นี่ครับ พิกัดกับอยู่บ้านหนองอึงครับอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ ที่เก่าที่เดิมครับมาเบิ่งได้ครับมือนี้ได้มาหกโต้ครับ ได้มาหกโต้ครับมือนี้ นี่ครับนี่นี่นี่อีนี่นี่ ยังงามได้ไหมครับคุณคุณคุณยางไปอยู่คุณครับ งาม งามตัวนี้งามแห้งครับ ราคาอาจสิพ่อได้อยู่ดอกครับ นี่ครับขายทุกโต้เลยครับอยู่นี่ขายทุกโต้ครับ นี่ครับขายทุกโต้ครับนี่ก็งามครับแจ่มเลยครับนี่ ห้องเบ้เบ้อยู่ครับนี่ เฮ็ดมืดเลยได้ครับพวกหญ้าพวกหยังที่เราเฮ็ดให้มืดเอาไปคือว่าเลี้ยงเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวที่เราครับ แม่นมดเลยนี่ครับ เพราะว่ามัน มันถ่ายแต่มุมมืดได้ครับ มันออกแดดบ่ได้ครับ นี่ครับ ให้ไปจ้าๆเลยครับเดี๋ยวผมเสียเบิ้งตรงสวยงามมากครับ นี่ครับ แดงแป๋เลยครับนี่ สวยๆครับ มาเบิ้งได้ครับวันอาทิตย์นี้มาเบิ้งได้เลยครับอยู่หน้าคอกนี่ครับ นี่ครับ เล่นได้ทุกโต้เลยครับ บดื้อครับ ทางผู้กำลังแดดกำลังออกครับ แต่ฝนตกคือเก่าครับ นี่ ฝนตกแดดออกเขาเอิ้นกันครับ นี่ครับห้องเบเบ้อยู่นี่นะครับ นี่ครับแต่ละโต้ครับ เนี่ยกินยาอยู่ครับกินยาเก่งทุกโต้ครับ นี่ครับ พูดครับ งามมีดีเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ เบิ้งครับเบิ้งครับ เบิ้งสวยงามมากเลยครับนี่นี่นี่ตัวหนึ่งครับนี่นี่นี่ครับงามแห้งทั้งงามทั้งหนาครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่ตัวนี้บ่ขายครับ ขาวสวยนี่บ่ขายครับ ทองแปดเดือน นี่ครับ ไปไปลูกไป อย่าไปเบิ้งหน่อยนึง นี่ครับ ให้เบิ้งแบบจ้าๆครับ สวยทุกตัวครับ เฟซบุ๊ก ก็กิจกรบุญสาลีเลยครับนี่ครับ ของในหอยโยคือเก่าครับ นี่ครับแดงแป๋อีกแล้วครับนี่มาบนนี้แดงเลยครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ้งแบบเทระโต้เทระโต้เลยครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ้งเทระโต้เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมสิไล่ไปทางฝุ่นครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับไป นี่นี่นี่เพื่อนเธอนี่งามไหมครับ ไปไปลูกออกไปฝุ่นออกไปฝุ่นไปหา นี่ครับ อย่างงามเลยครับเพื่อนเธอนี่ทั้งหนาทั้งงามผมสิให้เบิ้งตัวนี้ครับ นี่ ราคาตัวนี้ไม่ต้องบอกถึงเลยครับนี่ดึงเสือคนนึงคนให้เพิ่นมาทั้งแจงแจงให้เบิ้งครับ นี่ครับ ผมอยากให้มาทั้งแจงแจงให้เบิ้งนี่ครับนี่ทั้งหนาทั้งงามครับตัวนี้ครับ ราคาถูกกว่าหมู่เลยครับ นี่ครับ มันบอกออกแดดให้ผมครับ นี่ นี่ครับ นี่นี่ครับ นี่ครับผมเสียเบื้องต้นนี้อีกครับ นี่ครับ เดี๋ยวไป นี่ครับ ขายทุกโต๊ะครับอยู่นี่ สวยๆงามๆครับ นี่ครับ ผมถ่ายอยู่ในคอกเลยครับคอกมันอาจสิมืดแน่หน่อยนึงครับ เพราะว่าช่วงนี้มื้อนี้ฝนตกตกครับฝนตกอยู่ครับ นี่ครับ นี่มัน มันอยู่ช่วงช่วงนี้มันกะสิแออัดแน่ เพราะว่าของคอกบนนี้มัน มันหน่อยครับ ทางพูนคอกมันใหญ่อยู่ครับแต่มันฝนตกครับมันบ่ออกไปครับ นี่ครับ นี่ครับ ที่เฟื่องเพิ่นก็เฮ็ดไปจังซี่ล่ะกินง่ายครับ กินอย่างง่ายนะครับอยู่จังซี่นี่ครับ เนี่ย นี่ครับสิให้เบิ่งแบบไกลๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับงามแฮงครับ นี่ ฝนมันตกครับบ่กล้าเว้าแฮง ย่านฟ้าผ่า <laughs> เอาสำนีก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์บ่าววิเชียรได้เลยครับ